แม่แล้วมันดังมากินข้าวแล้วนะจะได้ไปโรงเรียนลงมาแล้วเรียกไอ้เยี่ยมกับไอ้ยี่มาด้วยแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวแม่กับพี่เบ๊นะ อ้าววันนี้อยากกินนะข้าวต้มมาขี้หมาเจ๊นะแม่ป้า ไอ้ยี่เร็วดิจะได้น้ำมันจะถึงว่าไอ้แม่ ข้าเลย แม่มาแล้วพี่ยามพี่ยามนั่นมันคืออะไรน่ะ ไอ้ว่าก็แค่มาสัวกันข้างนอกเอง มีอะไรวะ แม่ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วเจออะไรก็ไม่รู้เราก็เจอผีไอ้ดำๆอ่ะ ใช่ไม่ใช่ไอ้ดำใช่ไหมแม่ใช่มันคือไอ้ดำหน้าหมา โอเคโอเคอย่าไปนอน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 ซะไปนอนไป ไอ้ยอดไอ้ยอดไปไปดูน้องไปคือโซนน้องจะเป็นไข้นะ
ครับแม่แล้วผมดูไอ้แย่มาให้ แต่ว่าพาแย่ไปหาหมอหมอก่อนไหม
อย่าไปไปหาหมอเร็วอย่าไปอย่าไปอย่าหาไป
ไม่
แต่พ่ออย่าพ่อลุงไม่ให้ยกไปให้ไว้จุดเขารถตัวไปหาหมอไปกินยาพารา
พวกเราพาเย็นไปหาหมอกันเถอะ นี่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 อ่ะว้ายพี่ยองด้วยเออ โอ้โอ้
เออโอเคถึงโรงพยาบาลแล้วแหละยอด
เฮ้ยพี่ คุย มาครับน้องผมแบบน่าจะเป็นไข้แหละไข้สูงด้วยและต้องปวดหัวอีก เอายาพาราไปหนึ่งนั้นเงาแบบอีชั่ว
เฮ้ยยอดยอดเยี่ยมพี่กลับมาแล้วขอติดตามไปด้วยดิ
ได้พี่บอกกลับไปด้วยกันนี่แหละ
เงี้ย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 
นี่พวกหัวพวกเราจูรับตั้งนานแล้วเย่
ไอ้นี่ตัวไอ้ตัววะเท่ากูใหญ่เลยนี่หว่า
พี่จะกลับมา เอ้ยตอนนั้นจะพี่กลับมาแล้วใช่ไหม
มึงยังไม่ได้มาดิอย่ากูตีกูนะอียักษ์อย่ามากูตีกูยักษ์เฮ้ย มามาเข้ามาเข้ามากินข้าวไปเร็วกินข้าวกินข้าว
เออ โอเคมาเข้ามากินข้าวเถอะพี่
โอเคนะเดี๋ยวไปกินข้าวนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยว เออ ไอ้เป็นยังไงบ้างวะ เจ็บ
ก็ดีแล้วไม่แต่อะไรไม่
เอ๊ะเป็นไงบ้างอาการดีขึ้นไหมแม่แม่มันไม่ดีขึ้น ไม่รู้อะ
ข้าวอร่อยมาก
สูตรแม่ก๋วยเตี๋ยวขี้หมา
มันไม่อร่อยมากกับตัวขี้หมาเนี่ย
เด็ดว่าแต่ขอสูตรก๋วยเตี๋ยวขี้หมาแล้วก็ข้าวต้มขี้หมา
ไม่แน่ใจว่ามันกินน่ะ เอาเอาเอากินกินไป กินกินกิน
แม่ไปนอนแม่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 นี่ค่ะไปไปไปนอนไป
โอ้ย เยี่ยมเป็นไงบ้างนี่คุยกันเองนะอาการดีขึ้นบ้างไหม
เสียด
เอาที่มึงจะออกไม่ออก
กูไม่ออก
มึงจะออกไม่ออกไอ้สัส
กูไม่ออก
มึงจะออกไม่ออกกันเนี่ย
กูไม่ออกได้
ไอ้เชี่ยดิ อย่าครับไปเกณฑ์ผมแล้วเร็วเข้าไปทั่วไปแล้วออกมา นั่นแหละเกะผมต้องตัดเนี่ยเหรอ ใช่ ตัดไปซะตัดมัน โอเคครับหมอตัดแม่งตัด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  นี่แหละไอ้ของมันมงคลเผามันเลย โอ้ยให้ตายหาไปโง่ มึงไม่รอดแน่ไอ้ผีชุดดำ
ยาแก้ใจนะครับมัน
ไอ้มันมาแล้ว
สวัสดีไอ้งูอ่ะ
โอเคมันตายแล้วส่งไอ้เหี้ยไปโรงพยาบาลด่วนๆเร็วเข้า เร็วไปเอารถมาเร็วเออ
เอาดูดากันเลยเขาเฮ้เฮ้โอ้
กูจะยิงมันเป็นคนแรกไอ้ชี้
เวียปิวไปแล้วมึงตายไปซะไอ้ผี โอเคมึงก็ต้องตายสักที เออไอ้ผีเปรตเลยเดี๋ยวมันจะเผาล่างมาทิ้ง เผาแม่งเลย มึงไม่รอดแน่ถ้ามึงยังไม่ตายกูขอเผามึงทิ้งแล้วก็ตัด ขาสารมึงให้ตายห่า มันยังไม่พอนะไอ้ผีเจอกูเผาต้นไม้แล้วก็เผาสารทั้งบ้านมึงทิ้งไป แกไม่รอดแน่ เฮ้เฮ้ถ้าแกยังไม่เดินเจอกูแน่